ดังใน
โอ้ ดังอยู่พุ่นบ่
เออ คือวันละอัน ยกแต่ละบาท บาทละถังสี ถังสีเนาะ
อยู่ไส
บ้านนี้มื้อวานมื้อก่อนนี่ลมมา
เอ้ย
ปีนขึ้นไปใส่หลักพุ่น ห้วย คือว่ามันหลงกล้วย
ลักข้าม ลักข้ามไว้ที่บ้าน
เออ เดี๋ยวหลักอันเนาะ
คือว่าของไอ้ควร
ขึ้นไปใส่
เออ
มันก็โยกไปโยกมาก็โอ้ย
มาล่าง คือว่าของไอ้ควรไปน้ำน้ำปลาด้วยเนาะ คือว่าของไอ้ควรไปน้ำน้ำ
ฟังคุณยายว่าที่ของเพิ่น
โอ้ยเนาะ เออ ตลาดแล้วว่าแล้วซื้อไป เอาคือว่าความไปน้ำที่พ่อ
บ่ ข้อยย้าน
ฮะ
ข้อยย้าน
ย้านหยัง
ย้านน้ำ ข้อยย้านข้อยตกน้ำ
โตตกอีพ่อก็ตกต้นตัว
ว่าเพิ่นบ่ให้ลงไปนำดอก เพิ่นสิเอามาให้
ไปหยัง
โตใหญ่บ่
หม่องกลางก็ได้
อีแม่เจ้าเฮาบ่ไปกางหม่องพุ่น เพิ่นมากางหม่องอันเนินหม่องบ่พอกันอยู่หั่น ก็กางยากเลยเนาะ
มันแค่เขาอยู่นี่เขาไปใส่หรอ
ฮ้างแล้วเห็น แสดงว่าบ่ได้มาโดนเติบฮ้างแล้ว
น้ำคือมันขุ่นแต่ว่า
ตอนนั้น ตอนข่อยมาแพอยู่หม่องยังยังอยู่ ยังเฮ็ดใหม่ๆ อยู่
มาตั้งทาง
ตั้งทางไหน
เนาะ ทางเนาะนั่น
โอ้ย ไปบ่ได้แล้ว
เดินอยู่ ออกเนาะมาตำ
ก็สิขวมไปพุ่นตัวยังสิไปได้
อันนี้ตั้งไว้หั่น
นั่งไว้ไส
อันนี้น้ำไหลพอดี
นี่เด้ น้ำไหลค่อยๆ หนึ่งทางนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใช้ก็สิตั้งไว้
เออ ใจเย็นๆ อุ้ยตาย เดี๋ยวเข้าใจไปหาบอกกันมาแล้วเนาะ
บ่แล้ว คุณแม่ว่าสิไปหัวละม่วง
บ่ เพิ่นเลยให้มาพี่บ่
มันออกมา ไปไป ว่าซั่น ขึ้นรถว่าซั่น
เออ
เอาขึ้นคนนี้ประจำดอก มาสิเบ็ดกับเจ้าบ่ต้องไปสิเบ็ดเอ้ย ดึงสะดุ้ง
เออ
พากันดึง
นี่บ่
เสื้อผ้าอยู่ซอย นุ่งอยู่นี่ก็สิส้นได้บ่
<laughs> ถอดเสื้อผ้าออกก็สิผ้าสิบ่ผ้าซะบ่ ห่วงเสื้อผ้าว่าติ ย่านเสื้อผ้าเปียกถอดออก ปลา
ไอ้มองให้เมียนเสียปลานี่มอง
ปลาเสีย เอาอันปลาตัวอันยกสะดุ้งบัดทีนี้
ถืกอยู่ดอก แล้วมันบ่อนอยู่
บ่อนอยู่
ขัวไปพุ่นบ่ ขัวไปพุ่นนะ
พุ่นละ คันได้ย่างลัดไปหั่น
คือกลางแล้ว อิหยังล่ะ
ฝน ฝนมาแล้วฝน มืดตึ๊บมาแล้ว โอ้ย อย่าเพิ่งตกเด้อ หังอันมอไซค์มาอยู่ ให้ฮอดเฮือนก่อน
อย่าฟ้าวตกเถาะ
ฟ้าวตกเถาะ
เอาส่ำนี้ก็เอาเถาะ มีแฮงเติบหนึ่งแล้วล่ะ เอาลงจุ่มเถินนี่ก็ได้
ว่าสิไปฟัง
เฮ็ดอีหยังอยู่โดนแท้
จุ่มก็สิติด
ก่อนก็จุ่มเถอะแม่นี่ จุ่มนี่ เฮาสิไปหา
ไปไส
กวนไปพุ่นละ
<laughs>
จุ่มเบิ่ง ไปหั่นมันบ่เป็นตานั่น ได้ซ้อลงหั่นนะ เฮาก็
พุ่น เขาเจ้าคนมาเป็นอีแตนพุ่นนะ
ฮะ เขาเจ้ามาล่ะ
ผู้ใดก็มาหาปลา อีหยังมาใส่ผ้าขาวม้ากันบัดนี้
เข้ามากันถู
ใส่ให้หยังอีแม่
ไม่ ก็ต้องงัดสะดุ้งแน่
บ่ <laughs> อ๋อ ใส่บ่ <laughs> โอ้ ห้องเต้าหู้
โอ้ย ผมนี่ก็บ่ได้
โอ้ ใส่ผ้าขาวม้าอัน กันงัดสะดุ้ง โอ้ย ตาย ห้องเต้าหู้ บ่มาหลายหลายก็บ่ฮู้
แต่เก่ามันน้ำอยู่ที่นะ
โอ้ ให้อีแม่ลงไป ไปถ่ายนะ
ของก็มาโพสต์ให้เด้อ ของบ่นำนี่ ความพุ่นละ
พุ้นน่ะ บ่อนบักใหญ่อยู่พุ้น มุมพุ้น
ก็บ่ได้ขวบมันทางพุ้น เด้แนวตักปลานี่
<laughs> บ่ต้องพกมาให้ยากเลย บ่ต้องอันต่อให้ยาก แต่ปลาหัวเสียบเนี่ย ติดตัวหนึ่ง
โอ้ ก็เป็นสิตะเลอะจังซี่บาดนี้ โอ้ เป็นสิเดียดเสียแม่ สิตะเลอะ สิตะเลอะ แตกเสียแล้ว
นั่น นั่น ข่อยว่าแล้วตัวจะให้ข่อยลงมา ล้มแล้ว ข่อยนี่แล้ว เมื่อนั่นนี่ อย่าลงมา อย่าลงมา
นี่ล่ะปีนี้ นี่ในรอบปีเฮา
โอ้ย ผู้น่ะได้ปลาอีหลี ผู้น่ะ
เออ สี่ตัว สี่ตัว
ได้สี่ตัว ขนาดอยู่ยังไม่ได้ไปไหนเลย
โอ้ย สิได้หาลักมาสอบ
อีพ่อมาแล้ว พายเรือมาแล้ว
เออ ลงเรือนั่นน่ะ นั่น มันเป็นหม่องเดินไปพุ่น
มันมื่นคือหยังนี่
เออ
มื่นลงมาหยัง มันมื่น
ไม่รู้ <laughs> อยากมาถ่ายนี่ดอกใกล้
ๆ ถ่ายเฮ็ดหยัง
ถ่ายไว้ ไปถ่ายลงยูทูบจั่งได้เงิน อ่ะ นั่งแนม นั่งถ่ายก่อน โอ้ย เจ็บดาก <laughs> ลงมาแข้งหนึ่งตัว <laughs> มื่น
มา ลักซักกัน ที่น่ะเด้อเลี้ยไผนี่
ปาด
กินข้าวจะค่ำก่อน บ่มีแฮง ปลาโดใหญ่สิมาถืก
<laughs>
มันไม่อยากข้าว มันไม่อยาก
อยากบ่อยากก็กินตัวห่อนย่าง
นั่นลงข้างนั้นเด้อป้า ข้างนอกข้างนั้นเด้อ กลางเนาะแม่ บ่ของดอก
ไป ฉันเมีย ย่านฝนตก
ไป
จ้า
ฝนตกมาท่วมเขาในเรือนี่ล่ะ
<laughs> ยกเรือขึ้น เมียเลยอยู่